เช็คพลังงาน รอบตัวกันนะคะ ใครมองยังไงก็เรื่องของเขาเนาะ <laughs> เป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา เราแค่อยากจะเช็คเฉยๆ เช็คก่อนได้เปรียบ มาดูพลังงานของคุณ โดยเฉพาะนะบัดนาวช่วงนี้ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นค่าครูให้กับไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วยนะคะ อันนี้มาเจอใหม่ คนที่เจอคลิปนี้ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะยัง โอ้ The Magician ขึ้นมาเลย เหมือนคุณกำลังเตรียมความพร้อมของการเริ่มบางอย่าง จะทำบางอย่างแหละนะคะ จะได้เริ่มบางอย่าง จะได้ทำบางอย่าง หรือก็เตรียมความพร้อมนะคะ เหมือนแบบทุกอย่างกำลัง รอให้เราทำอ่ะ อันนี้ซ้อนขึ้นมา ติดกันเลย The High Priestess ขึ้นมา คุณเนี่ยเป็นคนที่เซนส์แรงมาก ดังนั้นไม่ต้องดูไพ่ก็รู้ได้ว่าคนอื่นนั้นรู้สึกกับเรายังไงนะคะ คุณจะเป็นคนที่ฉลาด คุยเก่ง มีทักษะนะคะ ในการแบบเข้าถึงคนอื่น แล้วคุณก็สามารถคาดการณ์บางคน คาดการณ์สถานการณ์ได้ถูกต้องแม่นยำ แล้วก็มีทักษะในเรื่องของการเอาตัวรอดเก่งด้วย เป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าเปลี่ยนเร็วอะ ว้าว ชอบมากเลยคุณ โอ้โห 1เหรียญ Amazing 1เหรียญเข้ามา ต้องบอกเลยว่า ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ หมอโบไม่รู้คุณจะเริ่มอะไร นะคะ เหมือนสัมผัสถึงการเริ่มต้นของคุณมันยิ่งใหญ่ แล้วคุณกำลังจะได้แบบได้โชคลาภได้ชื่อเสียง ได้เงินก้อน ได้สัมผัสอะไรที่มันแบบ คุ้มค่า มันคุ้มค่า เป็นสิ่งที่คุณคู่ควรด้วย โชคกำลังจะมาสิงเราอะค่ะคุณ พลังงานของคุณตอนนี้ Hermit คุณอยู่ในช่วงของการเก็บตัวนะคะ เก็บตัว เหมือนกำลังจะซุ่มทำอะไรบางอย่าง หาข้อมูล นะคะ ดีมาก ดังนั้น เหมือนคุณอาจจะบางคนหาข้อมูลในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจ การเรียน การเข้าไปเรียนในเรื่องของ โหราศาสตร์ตัวเลขจิตวิญญาณนะคะ หรือว่าไพ่ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนานะคะ ได้หลายหลายรูปแบบ อ่ะ Queen of Pentacles โอ้โห เหมือนคุณกำลังจะเอาสิ่งที่คุณมีทั้งหมดอะมา manage มาจัดการชีวิตของคุณ การงานของคุณ การเงินของคุณ หรือทุกเรื่องนะคะ แต่มันจัดการได้ลงตัว นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่แก้ไขปัญหาหรือจัดการ เป็นคนที่ แก้ไขปัญหาเก่ง ทำงานเก่งนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ย เอาเป็นว่าคนที่ได้เจอกองเนี้ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนแบบ สไตล์แบบเชิงผู้ใหญ่นะคะ มีความรับผิดชอบทำงานเก่ง แต่ก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักนะคะน่ารัก แล้วก็จะเป็นเชิงแบบ เสน่ห์ภายนอกเสน่ห์ภายใน แต่เป็นคนที่ ดูดี นะคะดูดี ทำงานเก่งแต่เสียสละให้กับครอบครัวนะแต่พื้นดวงน่าจะเป็นพื้นดวงที่ ไม่รู้ว่าช่วงไหนของชีวิตน่าจะเป็นช่วงกลางๆอาจจะประสบความสำเร็จ นะคะ บางคนก็เริ่มตั้งแต่ช่วงแบบยังหนุ่มยังสาวอยู่เลยก็มี แต่เหมือนเป็นดวงที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้จากความรู้ความสามารถนะคะหรือว่า ดวงในเรื่องของเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนหาเงินเก่ง <laughs> เป็นคนหาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่เปิดรับกับสิ่งใหม่ๆโอกาสเสมอเชื่อไหมว่า ดวงคุณเนี่ย3ใบนี้มารวมกันเนี่ย คุณสามารถที่จะใช้ทุกกฎ นะคะของขุมพลังแห่งขุมปัญญาของคุณเพื่อที่จะสร้างทุกอย่าง ได้ นะคะสร้างวัตถุ ทางโลกได้ไม่พอก็ยังพาคนเข้าทางธรรมได้ต่างหาก แล้วก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบตื่นรู้คนเดียวคุณสามารถทำให้ สิ่งที่คุณได้มันเป็น the key เหรอ เขาเรียกที่คุณปลดล็อกอะ สามารถที่จะแบ่งปัน แล้วช่วยคนอื่นได้เช่นกันนะคะหลายคนในนี้ก็จะเป็นสายครูบาอาจารย์ สายครูบาอาจารย์สายงานต่างๆนานาที่เกี่ยวกับการสื่อสาร นะคะการฮีลลิ่งการสื่อสารหรือว่า เกี่ยวกับการเงินก็มีนะคะโอ้ยเลิศ ทีนี้มาดูคนรอบตัวคุณมองคุณเป็นคนยังไงดูสถานการณ์ของคุณช่วงนี้มันโอเคนะมันยังไม่ได้มีไพ่ drop เลยนะคะบอมโบก็ไม่รู้ว่ามัน EP ที่เท่าไหร่แล้วแหละมาดูการเงิน ช่วงนี้คนรอบตัวมองคุณยังไงคะเนื่องจากเห็นว่าคุณกำลังเก็บตัวอยู่ด้วย เงียบอะ เขามองคุณเป็นคนยังไงเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากเป็นคนที่มีพรสวรรค์ นะคะเป็นแบบถ้าเป็นนักธุรกิจก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวหรือว่าเป็นคนที่แบบ อยู่แนวหน้านะคะ เป็นคนที่มีความ สามารถที่จะทำได้ถ้าคุณได้ลั่นอะไรออกมา แต่อย่างที่บอกคุณน่าจะเป็นเชิงแบบ เป็นสไตล์ สายตาคนอื่นคุณอาจจะไม่ค่อยอยากจะไปสุงสิงกับใครถ้าคุณไม่ชอบจริงๆหรือคุณจะเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนว่าคุณแบบ ช่วงเนี้ยแค่ช่วงนี้นะเพราะว่าตามคลิปนะคุณเบื่อสังคมคุณไม่ค่อยอยากจะเข้าสังคม เป็นเบื่อเบื่อนายๆอ่ะ เบื่อเบื่อไม่ค่อยอยากจะนั่นสักเท่าไหร่ แล้วก็ แต่ว่า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดี จนบางคนเขาไม่รู้ว่าความดูดีหรือมีเสน่ห์ของคุณมันทำให้คุณดูเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ บางคนจะคิดว่าเราเจ้าชู้ นะคะแต่คุณเนี่ย เนื่องจาก ประสบการณ์นะคะความรู้ที่มีหรือการพัฒนาตัวเองบางครั้งมันทำให้คนอื่นมองเราว่าเราอ่ะมีอีโก้สูงพอสมควรนะคะ อัศวิน แต่สายตาหรือคนที่เขามองมาที่คุณน่ะ เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือ คนหนึ่งเลยแหละ นะคะ ทำงานเก่งมีประสบการณ์ มีพรสวรรค์ แต่ก็จะเป็นคนที่ บางทีเหมือนแบบมีอีโก้หน่อยนะคะ หรือ แต่คุณเป็นคนที่เชื่อถือได้ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบซื่อสัตย์นะคะ คุณอาจจะทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับ หน้าตาทางสังคมอ่ะมันเกี่ยวข้องกับการที่คนเชื่อถือเรา หรืองานอะไรก็ได้ที่มันต้อง แต่ทุกงานมันก็เกี่ยวข้องกับน่าเชื่อถือเนาะแต่คุณจะมีลักษณะนั้นอยู่ด้วยอ่ะ ว้าว Queen of Cup พลังงานของคุณนะคะ คนที่คนอื่นมองมาน่ะ คุณเป็นคนที่แบบ ถึงข้างนอกมันจะมีความผสมผสานกันยังไงอ่ะแต่ที่จริงแล้วอ่ะถ้าได้เข้าใกล้คุณเนี่ยนอกจากเสน่ห์ของคุณแล้วคุณยังมีความเป็นคุณ แม่สูงมีเสน่ห์ของเพศแม่มาด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายคุณจะเป็นคนที่อ่อนโยน คนที่เจอคลิปนี้คุณเป็นคนที่ปลอบใจคนเก่ง <laughs> ปลอบใจคนเก่งแล้วเป็นคนที่ เพื่อนชอบมาปรึกษาโดยเฉพาะความรักหรือเอาเรื่องทุกข์ใจมาเล่าให้ฟังเขารู้สึกดีอ่ะ เขาเชื่อใจเราอะไรอย่างเงี้ย ปลอบโยนเก่งนะคะเราก็รับฟังอ่ะเป็นผู้รับฟังที่ดีอ่ะเป็นศิลามณีอะไรอย่างเงี้ย เรียกถูกหรือเปล่า มาดูต่อแล้วช่วงเนี้ย สิ่งที่คุณควรรู้คืออะไรคะ กับตัวตนของคุณเองนะช่วงนี้สิ่งที่คุณควรรู้คืออะไร พลังของพระอาทิตย์นะคะพลังงานอำนาจศูนย์กลางอย่างที่บอกต้องระวังคนอื่นมองเราเป็นอีโก้ เพราะมันเป็นเกี่ยวกับศูนย์กลางอาทิตย์นะคะตัวตนของตัวเองช่วงนี้จะโดดเด่นพลังงานสูงนะคะอย่างเช่นหลายคนก็จะมี ในเรื่องของหน้าที่การงานคุณโดดเด่นช่วงนี้สปอตไลท์ลงหรือว่ามีอำนาจหรือว่า เป็นที่จับจ้องของคนทั่วไปอ่ะมันโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของที่ทำงานเนาะ เป็นช่วงเวลา The Wheel of Fortune เข้ามาการหมุนเวียนของคุณโชคชะตาคุณกำลังจะเปลี่ยน นะคะโชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนนะจากนี้ บางคนอ่ะ อาจจะมีดาวเสาร์มันมีอิทธิพลกับ ดวงชะตาของคุณบางคนรู้สึกว่า ชีวิตมันเหนื่อยเจออุปสรรคเคราะห์กรรมอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นใช่ไหม โอ้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวเสาร์มา <laughs> หลายคนแบบรู้สึกอย่างนี้นะคะแต่มันเป็นการเปลี่ยน แต่คุณได้แบบพญาครุฑขึ้นมานะคะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาในรูปแบบของไพ่ใบนี้ที่บอกคุณว่าพลังอำนาจ นะคะที่เหนือกว่าหรืออะไรต่างๆช่วยคุณนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวเราเองมีพลังมีอำนาจที่จะขจัด อุปสรรคต่างๆนานาได้นะคะเมื่ออุปสรรคนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตามมันมีมาให้เราจัดการไม่ใช่มีมาให้เราแบบหนีปัญหา นะ หนึ่งใบสุดท้าย ว้าว เทพผู้รักษาปกป้องแก้ไขนะคะ ช่วงเวลาเนี้ย ถ้าคุณเจอการเปลี่ยนแปลงของชีวิต บางเรื่องบางราวคุณอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาของเรา นะคะ มันเข้าสู่ timing ที่สำคัญพอสมควร แต่คุณก็ได้รับการคุ้มครองที่ดีเห็นไหม จากพลังงานเบื้องบนด้วยได้รับการคุ้มครองที่ดี ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอบททดสอบใดก็ตามนะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่ง God of Karma นะคะ ดังนั้น คือเหมือนเราเจอการตรวจกรรมอะแต่เราก็จะผ่านพ้นไปได้เห็นไหม ถ้าเราเจออะไรอยู่นะคะ เราจะได้รับการแก้ไขหรือตัวเราเองมันมาจากตัวเราเอง ดังนั้น circle ของการเปลี่ยนแปลงได้เข้ามาแล้วเนาะขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกด้านได้รับการคุ้มครองจากเบื้องบนด้วยนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคนฝากไลค์ฝากแชร์ยืนยันนะพลังงานดีๆของคุณไปเร็วๆค่ะ